ตรงนี้นะคะทางผู้จัดการค่ะ ก็เข้ามาช่วยในการให้คำปรึกษาการแปรรูปการพัฒนานะคะ รวมถึงแนะนำเว็บไซต์ต่างๆ ที่เป็นองค์ความรู้ของสสวค่ะ ที่ให้ผู้ประกอบการเข้าไปเรียนรู้ได้ตลอดเวลาค่ะ และก็ถ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้จำหน่ายสู่ท้องตลาดเมื่อไหร่แล้ว ทางผู้จัดการก็จะช่วยในเรื่องของการตลาดต่อไปค่ะ
ค่ะ สเปรย์ขวดนี้นะคะ มีจุดเด่นในด้านไหนคะ
อ๋อสเปรย์ตัวนี้นะคะ มีความเด่นในเรื่องออฟฟิศซินโดรมและเด่นในเรื่องการเป็นตะคริวกล้ามเนื้อหดเกร็งค่ะ สามารถพกพาใส่กระเป๋าหรือมีติดรถติดบ้าน เอาไว้ใช้ได้อย่างสะดวกสบายที่เวลาเกิดอาการปวดเมื่อยค่ะ สามารถพ่นได้สบายๆเลยค่ะ
ค่ะ เป็นไงคะ กับข้อมูลดีๆนะคะ ข่าวสารดีๆ กับดุกดิกออนทัวร์วันนี้เราพาเที่ยวให้กับส้มโอท่าคอยค่ะ แล้วมาพบกับเราโอกาสหน้านะคะ กับดุกดิกออนทัวร์ค่ะ